แนะนำรุ่นนี้นะครับ รุ่น Colandas แบบกล่องมี UF นะครับ เวลาติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว สายตัวนี้เพิ่งเสียบนะครับ ให้ลูกค้าเปิดล้างไส้ 15-20 นาทีค่อยเสียบสายนะครับ เสียบสายก่อนเข้า UF นะครับ ตัวนี้ทางร้านจะถอดออกไว้ให้ก่อนนะครับ วิธีเสียบนะครับ เราก็ยกขึ้นมานะครับ นี่ครับ เรายกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเราค่อยเสียบนะครับ พอเสียบเสร็จแล้วค่อยกดลงนะครับ กดลงพร้อมๆกันนะครับ กดลงพร้อมๆกันอย่างนี้นะครับ เน้นนะครับ ล้างไส้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเปิดน้ำเข้าด้านข้างนะครับ เปิดน้ำเข้าปุ๊บ น้ำก็จะผ่านกระบอกนี้ กระบอกนี้ กระบอกนี้ เสร็จแล้วก็จะออกรูนี้ เราเอาสายน้ำที่แถมไปเสียบก่อนนะครับ ชั่วคราวก่อน แล้วก็เปิดล้าง 15-20 นาทีนะครับ เพื่อป้องกันพวกคราบเขม่าคาร์บอนนะครับ ไปอุดตันไส้ UF นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเสียบสายเสร็จก็เปิดนะครับ ล้างไส้อีก 2 ตัวนะครับ ประมาณ 10 นาทีก็ใช้งานได้นะครับ ขอบคุณครับ